ในยุค สี่จุดศูนย์ ผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับการศึกษา โดยมีเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือ ช่วยให้เด็กยุคใหม่เข้าถึงความรู้ใหม่ๆได้อย่างง่ายดาย จึงเป็นผลให้เกิดความหลากหลายทางความคิด และความต้องการ ด้วยเหตุนี้ ประเทศไทยจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาให้เข้ากับเด็กในยุคสมัยปัจจุบัน อืม แล้วพวกเขาต้องการอะไรล่ะ เราลองมาสำรวจกันดีกว่าค่ะว่าพวกเด็กๆต้องการอะไร เราได้ทำการสอบถามถึงการศึกษาที่เด็กยุคใหม่ต้องการผ่าน Google Form เป็นเวลา เจ็ด วัน มีผู้เข้าร่วมมาตอบแบบสอบถามทั้งหมดจำนวน สามสิบ คน จากหลากหลายโรงเรียน พบว่าสิ่งที่นักเรียนต้องการจำนวนมาก สามารถสรุปได้ดังนี้ การเรียนที่เน้นการลงมือทำ ได้ปฏิบัติจริงๆ ตัวอย่าง การเรียนวิชาดนตรีที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงๆ การเลือกเรียนวิชาที่ตนสนใจได้ ตัวอย่าง การเลือกเรียนวิชาเสรีในภาคบ่ายตามความสนใจ เช่น การเรียนศิลปะวาดรูป เรียนการบริหารธุรกิจ ไม่ปลูกฝังความคิดในเชิงปัจเจกบุคคลมากเกินไป แต่ให้ตัวนักเรียนได้มีการคิดวิเคราะห์ด้วยตนเอง สอนทักษะการใช้ชีวิต มีการสอดแทรกกิจกรรมเพื่อเพิ่มความสนใจในวิชาเรียน มีพื้นที่ให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพ และจากการศึกษาค้นคว้าข้อมูลของพวกเราบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตพบว่าเวลาทอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมองของเด็กๆพร้อมกับการเรียนรู้มากที่สุด นั่นก็คือ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงหลังตื่นนอน หรือ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง สิบเอ็ดโมง และในเวลาบ่ายโมง เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการใช้พลังงานจำนวนมาก เพื่อมาเผาผลาญอาหารที่เด็กๆได้รับประทานเข้าไป จึงไม่เหมาะสมที่จะให้เด็กๆเรียนรู้วิชาที่ยาก ในช่วงเวลานี้จึงควรหันไปเพิ่มพลังให้กับร่างกายและเพิ่มประสิทธิภาพทางการเรียนรู้ ผ่านการงีบหลับเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ นาที หลังจากนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจะเน้นไปที่กิจกรรมที่สร้างทักษะช่วยกระตุ้นสมองให้กับเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูห้องเรียนจำลองในยุค สี่จุดศูนย์ กันดีกว่าค่ะ โดยห้องเรียนของเราจะจำกัดให้มีนักเรียนไม่เกิน สามสิบถึงสามสิบห้า คนต่อห้อง ขึ้นอยู่กับระดับชั้น เพื่อความทั่วถึงในการดูแล ตามหนังสือประกาศของสำนักงานกคศ เด็กๆทุกคนจะมีครูที่ปรึกษาประจำตัว เพื่อให้คำแนะนำและสามารถพูดคุยกับนักเรียนได้ทุกเรื่อง โรงเรียนจะเริ่มสอนตอนเวลา เก้าโมง โดยสอนแค่เพียงวิชาพื้นฐานเท่านั้น โดยในรายวิชาจะมีการสอดแทรกคุณธรรมพื้นฐานลงไปด้วย มีการนำปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการเรียนการสอนด้วย ตัวอย่างเช่น เอ ไอ การเช็คเวลาการขาดเรียนมาเรียน เอ ไอ ที่คอยตรวจจับความผิดปกติในห้องเรียน เป็นต้น ในเวลา สิบสองนาฬิกาถึงบ่ายสองโมง จะเป็นเวลารับประทานอาหารและพักผ่อน แถมยังมีพื้นที่ให้เด็กๆได้งีบหลับเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สมอง ในภาคบ่าย ที่โรงเรียนจะมีลานกิจกรรมที่เป็นผลงานการจัดการโดยรุ่นพี่ชั้นสูงๆ จัดเป็นการให้ข้อมูลตามที่ตนเองสนใจ โดยมีคุณครูเป็นผู้ควบคุมและให้คำแนะนำ รวมทั้งปัญญาประดิษฐ์ ที่จะมามีส่วนช่วยในการอำนวยความสะดวกในแต่ละฐาน นักเรียนจะมีสิทธิ์เลือกทำในสิ่งที่สนใจได้ และสามารถเวียนฐานได้ตามที่ตนต้องการ ตัวอย่างเช่น เข้าร่วมการทดลองวิทยาศาสตร์ในฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เข้าร่วมฐานกิจกรรมวาดรูปจากวัสดุธรรมชาติในฐานกิจกรรมศิลปะ เข้าร่วมฐานการถ่ายรูปเบื้องต้นในฐานการฝึกเป็นช่างถ่ายภาพเบื้องต้น นอกจากจะได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้ว ยังเป็นการทดลองค้นหาตัวเองในสิ่งที่ชอบ เพื่อเป็นการต่อยอดสู่อาชีพในอนาคต ในวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์จะไม่มีการเรียนการสอน แต่จะเป็นการจัดแข่งขันหรือแสดงโชว์ต่างๆ ที่มีการฝึกซ้อมหรือเรียนรู้มาตลอดทั้งสัปดาห์ หากอาทิตย์นั้นมีวันสำคัญเกี่ยวกับประเทศหรือโลก ก็จะมีการจัดพิธีเกี่ยวกับวันสำคัญนั้นๆ ให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมและซึมซับวัฒนธรรมต่างๆ ที่ควรอนุรักษ์ไว้ ในการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพนั้น นักเรียนแต่ละคนก็จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานทักษะ เจ็ด อย่าง คือ Critical Thinking คิดวิเคราะห์บนหลักเหตุผล Problem Solving แก้ไขปัญหามองหาทางออกได้ Communication สื่อสารเป็นชัดเจนทุกประเด็น Collaboration พร้อมประสานทำงานเป็นทีม Adaptability ปรับตัวพร้อมรับทุกปัญหา Innovative Thinking คิดอย่างสร้างสรรค์มุ่งแก้ปัญหา Creativity กล้าคิดต่างสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ห้องเรียนจำลองในอนาคตน่าสนใจใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการร่วมมือจากทุกภาคส่วน อย่าหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ